สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้ทำบุญปล่อยปลาครับ ปลา วันอาทิตย์ครับผม ทำบุญปล่อยปลาครับวันอาทิตย์ ขอให้มีสุขภาพแข็งแรง พ้นจากโรคภัยอันตรายทั้งปวงแล้วก็ ขอให้คนที่ข้าพเจ้ารักทุกๆคนขอให้มีความสุขและความเจริญและรุ่งเรือง แล้วก็ขอให้ รับผลเพียรชนะทั้งปวง แล้วก็มีสุขภาพที่แข็งแรง นะครับตลอดไปครับ แล้วก็ขอให้อิสระเสรีเหมือนกับปลาที่ข้าพเจ้าปล่อย ด้วยนะครับแล้วก็เพื่อนๆในเฟซทุกๆคนก็ขอให้มีความสุขและความเจริญด้วยนะครับ รักทุกคนครับ